แกเอาเด็กหัวสีขาวไว้ไหน ตอบมาดีๆ
ถ้าเป็นงูอ่ะกัดแกตายไปต้องนานแล้วเพื่อน
เฮ้ยแล้วใครเพื่อนแกวะ
แกมองรอบๆสิ
เฮ้ยไหนล่ะ ไม่เห็นมี อ๋อเนี่ยอยู่นี่
พี่ชายผมอยู่นี่พี่ชายผมอยู่นี่
เออนี่ไงเจอแล้ว
พี่ชายช่วยผมหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะหนี มันจะหนี ยิงยิงยิง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
หูยมันเฮ้ยกลับมากลับมากลับมาทุกคนกลับมา
ลาก่อนไอ้พวกโง่
มันหนีไปได้ ช่างมันเถอะ
มันหายไปแล้ว
กลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยพี่พี่ช่วยผมก่อนพี่ช่วยผมก่อน
เออแป๊บนึงแป๊บนึง เออเอออ่าออกมา
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแล้ว
โอ้ยังดีนะลูกปลอดภัย
น้องเฮ้ยแล้วคนนี้เป็นใครเนี่ย
คนนั้นใครอะ
เฮ้ยแล้วคนนี้ใครอ่ะ
อ๋อก็คนที่อยู่ในคุกนี่แหละครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยว ผม เอ่อ ผมว่าพาน้องเขาไปด้วยดีกว่ามั้งครับเนี่ย เพราะว่ารู้สึก เอ่อ โดนจับมานานยังครับเนี่ย
นานแล้ว
อ๋อ นะ งั้นพา พากลับไปด้วยดีกว่าเนาะ
ครับผมโอ
อืม
อืมแล้วจะเอาปื้มหายไปไหนอะอ๋อ
เคเลย
อยู่นี่ โอเคงั้นไปเรากลับกันดีกว่า
เอาอยู่นี่นี่ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ที่นี่ก็
ไป
แป๊บหนึ่ง งก เพราะมันไม่ได้อ่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ไม่มีโจรแล้วดิ
เออ มันไม่ได้ ไปดีกว่าไป ไป ทุบแล้วมันสลายไปแล้วโอ้ย
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้ย ติดติดติด ไป เรากลับกันดีกว่า เอ้ย ไป ทุกคน รีบกลับกันดีกว่า ตอนนี้ก็เย็นละ
อืม
เออ
ว่าแต่นี่คุณคุณคุณ
ฮะครับผม
คุณชื่ออะไรเหรอ
เออผมชื่อเบต้าครับผมส่วนอันนี้คือเพื่อนผมชื่อปื้มครับ
คุณชื่ออะไรเหรอ อ๋อ อ่าอ่าลูกผมผมรู้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่
ครับ
เออ แต่ว่าเขายังไม่เชื่อไงว่าคุณเป็นพ่อเขาอะ โหมืดมากเลย ทำไมเมืองนี้ไม่แปะไฟเลยครับเนี่ย
<laughs> ว่าแต่แล้วคุณจะช่วยไงเหรอที่จะจะช่วยหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมค่อยบอกพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็เหนื่อยกันมามากแล้ว ซึ่งพรุ่งนี้น่าจะมีงานใหญ่อีก เราต้องพักเอาแรงกันก่อน
อืมอืมโอเคได้ครับงั้นงั้นผมไปนอนนะ
งั้น เดี๋ยวผม เอ้ย เดี๋ยวดิ เก็บอุปกรณ์กันก่อนสิ ไปเก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง
โอเคได้ได้ครับ
เอ่อ ชึบ โอเค เอ่อ นี้ไว้ตรงนี้ เออ ผมเอาระเบิดไปแต่ผมไม่ได้ใช้ระเบิดเลยเนี่ยดูดิ
อืม
โอเค ถอดชุด เก็บชุด
ไป
จะไม่เป็นระเบียบด้วย
ไม่ ไม่ใช่ของเรา
โอ้โหให้เกียรตินะเมตา
นี่คุณทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ผมขอโทษครับผม เออ งั้น เออ จะว่าไปตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอผมไว้ไว้แบบติดต่อคนอื่นอย่างเงี้ยแบบเพื่อเพื่อนผมเผื่อเพื่อนผมมาช่วย
อ๋อ อ๋อ งั้นไปเราไปนอนพักเอาแรงกันดีกว่าครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องเริ่มงานใหญ่
อืมได้
Big Cleaning Day อะครับ รู้จักเปล่า
ว้าว
โอเค งั้นเดี๋ยว เอ่อ หนู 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 เอ่อ หนูผู้หญิงอะ เดี๋ยวหนูพักที่นี่ก่อนก็ได้นะ เพราะว่า คือหนูมาจากเมือง เมืองไหนเนี่ย
บอกว่าเขามาจากเมืองที่ไกลมากเลย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูนอนตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปนอนด้านนอกให้ เอ่อพวกเด็กๆก็นอนในนี้ก็ได้นะเดี๋ยวพี่กับเอ่อผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนอนด้านนอกก็ได้
เอาแล้วฉันอะ
เออก็ด้านในดิด้านในก็ได้ไปอยู่กับพวกน้องๆนู่น
พี่ปื้มพี่ปื้มพี่ปื้มมากับผมก็ได้
แต่ฉันโตแล้วนะ
เออก็ไปอยู่กับน้องๆนู่น
อ๋อดูแลเด็ก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออดูแลเด็กๆเออไปเป็นไปก่อนเถอะอ่ะมาคุณนอนกันดีกว่าเอออืม
ได้เป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ยคุณคุณคุณ
เออ
คุณเบคุณเบคุณ
ฮะเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
จนมันกลับมาละจนมันกลับมาแก้แค้นคุณคุณผมจะตามอยู่แล้วคุณ
เออเดี๋ยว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 ผมไปช่วยเฮ้ยทุกคนทุกคนไปไปไปปื้มปื้มปื้มลงมาลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อยปื้มไอ้โจรนั้นมันกลับมา
รีบมาช่วยผมเร็ว
เกิดอะไรขึ้นนะพี่เกิดอะไรขึ้น
เออน้องน้องน้องอยู่น้องน้องอยู่ด้านบนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอันตรายผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
คุณทุกคนผมกระสุนหมดแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการอีกเฮ้ยมาทำไม
โอ้ย
นี่นี่นี่
ปวดนี่
นั่นแหละ
ของพ่อ
โอ้ยเฮ้ยคุณใจเย็นยินดีแล้วผมเอ้ย
มาล้างแค้น
นี่
ตาย
ตายกันหมดพวกแกน่ะ
โอ้ย ล้างแค้นอะไรพวกพวกเราทำอะไรผิดแกชั่วนี่แน่นี่แน่
อยู่เลยอ่ะ
แกเนี่ยอย่าอยู่เลยไปไหนแล้ว
เออ
นี่โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บนี่เลยอุ้ยตายยากมากเลยคุณหมาสิเอ้ยเอ้ยมันตาย
ใช่ใช่
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยโห
ก็จะฆ่าใครได้
จองร้านจองผลาญจังเลยเอ้ยคุณมันตายแล้ว
เราสู้ถ้าปานี
อืม
หวังว่ามันจะไม่กลับมาอีกนะเออมันตายแล้วแหละมันก็ไม่กลับมาแล้ว
อภัย
โอเคได้ครับ
แต่อยากกลับมาเป็นวิญญาณแล้วกันกลัวไปเดี๋ยวผมขอ
พี่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อคือไอ้โจรโจรมันกลับมาล้างแค้นแต่มันตายไปแล้ว
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างอะพี่
เออมันตายไปแล้ว
อ๋อโอเคครับผมดีละ
เออไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาดเอ้ยมาหนูหนูเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พวกพี่มีอะไรให้หนูช่วยหน่อยอ่ะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่ขอไปเก็บอาวุธก่อนลบตัวหนักด้วยเอ้ยอะไรกันเนี่ยเพิ่งตื่นมาก็ต้องมายิงปืนอีกแล้วเลยเนี่ยเอ้ย
เริ่มตะลือแล้ว
พี่พี่เราไปทำความสะอาดหมู่บ้านกัน
อืมใช่นี่เอ้ยน้องเอ้ยนี่ลูกคุณก็ฉลาดเหมือนกันเนี่ยที่ผมจะให้ทำก็คือพวกเราอ่ะต้องทำความสะอาดหมู่บ้านกันเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีทั้งเถาวัลย์หยากไย่เต็มไปหมดเราต้องกำจัดออกไปให้หมด
อืม
ก็คือเดี๋ยวผมรู้สึกว่าตอนที่ผมอันนี้ผมจะเห็นเหมือนมีดาบไม้อยู่แป๊บนะในอันเนี้ยอ่ะเนี่ยดาบไม้ฟึบเนี่ยเราสามารถใช้ดาบไม้อะไปทุบพวกหยากไย่ได้อะเนี่ย
อ๋อ
นี่ อืมคือเดี๋ยวผมว่าเราต้องเริ่มจากถ้ำเนี้ย
งั้นก็ช่วยๆกันนะ
อืมใช่ผมว่าเราต้องเริ่มจากถ้ำนี้เลยอะฮึบชึบ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมใช่ จะว่าไปพวกคุณได้อยู่อยู่กันคุณไม่ทำความสะอาดเลยเหรอเนี่ย อยากแย่ขึ้นเต็มไปหมดเลย
ก็อยากจะทำมาแหละครับ แต่ว่า มันมันเนียนมากไง
ขี้เกียจ
มันแบบมันเนียนดี มันเนียนดี
อ๋อ
เวลาเวลาโจรมาจะไม่ทันสังเกตไงครับ
อ๋อเออ มา เราต้องทำ ทุกบ้านโอ้ยกระจกกระจก อึ๊บ ไปเรางั้นเราแยกย้ายกันทำดีกว่านะครับจะได้เร็วๆหน่อย
อืม
เดี๋ยวผมไปทำด้านหน้าให้นะ
ได้ครับ
โอ้ยอึ๊บ ชึบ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  อึ๊บโอ้โห อะไรกันนะครับเนี่ยเอ้ยว่าแต่เอ่อคุณหัวหน้าหมู่บ้านครับไอ้กล่องพวกนี้มันคืออะไรเหรอครับเนี่ย
อ๋อกล่องพวกนี้เหรอน่าจะเป็นเสบียงของคนที่เคยอยู่ที่เนี่ยแล้วเขา
เออ อ๋อเขาเขาไม่เอาไปนั่นเอง
น่าจะออกไปหมดแล้วมั้ง
เออชึบ โอ้ยโอ้ยผมเผลอทุบกระจกแป๊บนะ กระจกบอบบางนะครับเนี่ยที่เนี่ย เนี่ยบอบบางมากเลยปุ๊บ
ใช่เลยอะ
ปุ๊บ
เออ พี่พี่พี่ชายครับ
ฮะว่า
พอดีพอดีเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปฟันผิดที่แล้วดาบผมมันหักอ่ะ
อ๋อคือเอาเอาใหม่ก็ได้นะมันมันมีเยอะมากเลย
โอเคครับ
หรือถ้ามีหรือถ้ามีดาบอื่นที่ไม่ใช่ดาบไม้มันก็สามารถใช้ได้นะ แต่รู้สึกว่าพวกเราจะไม่ค่อยมีงบกันเท่าไหร่ ชึบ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  โอ้โหมันก็เยอะจังเลย
เออ กว่าจะเสร็จ
ยังใครบอกเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อไม่มีข้างนอกอีกเหรอ
อีกอีกเยอะเลย
ไม่จะมาถึงบ้านหลังหนึ่งตั้งหลังหนึ่งเลยนะ
อ๋อ ตั้งหลังหนึ่งเนี่ยโอ้โห
ใช่
เออ
<laughs>
เออจะว่าไปคุณเอ่อหัวหน้าหมู่บ้านครับเอ่ออยู่ไหนเนี่ย
แต่มันแค่ข้างในด้วยนะ
เอาหัวหน้าหมู่บ้าน
คุณอยู่ไหนอ่ะ
บ้านหลัง
ผมผมอยู่ตรงกลางผมเอาเนี่ย
อ่ะเอาอยู่นี่ด้านหลังครับด้านหลังครับเจอละเจอละอืม
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาทิ้งมากี่สิบปีวะเนี่ย
คือคุณ ไม่รู้เหมือนกันคุณพอรู้ไหมว่าแบบคนส่วนใหญ่ที่แบบออกจากเมืองนี้เขาเดินทางกันไปทางไหนอ่ะ
อืมก็น่าจะเอาเดินทางตามน้ำไม่ก็ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ
เราจะแยกกันไป
อืมเพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องแบบ ผมว่ามันมันเวลามันเวลาคือแบบเราต้องรอว่าจะมีใครเดินทางมาอีกไหมแล้วก็แบบเขาอาจจะต้องการที่อยู่อ่ะผมว่าหมู่บ้านเนี้ยน่าจะคือคำตอบเลยแหละ
อืมครับ
เออว่าแต่เออคุณหัวหน้าหมู่บ้านครับ
อืม
คืออ้าวไปไหนแล้ว
อืมครับอ่าอยู่นี่อยู่นี่
เออคุณคุณพอจะรู้จักเออหรือว่าเคยเห็นผู้ชายหัว ผมสีน้ำตาลตาสีน้ำเงินแล้วก็ผู้หญิง ผมสีน้ำตาลแล้วก็ตาสีน้ำเงินไหมครับ
อ๋อตอนนั้นอะผมเอารู้จักเป็นอย่างดีครับเขาชอบมา ให้อาหารผมบ่อยๆอะแล้วตอนนี้ก็
ฮะเอาเนี่ยคุณเป็นหมาเหรอครับเนี่ย
น่าจะไปไหนแล้วไม่รู้อะ
อ๋อผมผมขอโทษผมขอ่โทษผมขอโทษ
ไม่ใช ก็
เฮ้ยเออคือช่วยช่วยบอกบอกหน่อยครับว่าเขาเดินทางไปทางไหน
อืม ก็น่าจะเดินทางไปทางนู้นแหละครับ
อ๋อคือคือที่พวกผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมมาตามหาพ่อแม่น่ะ คือพ่อแม่ผมหายตัวไป แล้วเขาแล้วเหมือนกับว่าเขา
อ๋อ
คือมันมีจดหมายมาแล้วคือผมเดินทางมาแบบ มาตามตามหาพ่อแม่แหละแล้วก็คือเอ่อปลื้มลูกของคุณอะอยู่ที่เมืองผม
อืม
อืมงั้นเดี๋ยวพอ
โอเคครับ
งั้นเดี๋ยวผมทำความสะอาดต่อดีกว่าจะได้แบบผมจะได้นอนแล้วพรุ่งนี้ผมจะได้ออกเดินทางเลย
โอ้จะไปพรุ่งนี้แล้วเหรอครับ
ผมว่าผมไปคนเดียวดีกว่าให้ปื้มอยู่ช่วยเอ่อคุณอยู่ที่นี่
อืมโอเคครับได้
งั้นไปเราทำกันต่อดีกว่าเอ้ยทุกคนทำกันเสร็จยัง
ได้โอเคครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผมทำเสร็จแล้ว
ไม่ยังไม่เสร็จเลยยังเห็นอยู่เลย
ยังไม่เสร็จเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ยบ้านหลังนี้อะ
อ๋อนี่ไง
โอ้อะไรเว ขี้เกียจนี่หว่าเราอ่ะ ฮึบ ชึบ
เอ้ย
ฮึบ
อุ้ยกระจกมาปางอีกแล้ว
อืมผมว่าคุณควรเปลี่ยนกระจกนะครับเนี่ย
ผมทำเสร็จแล้วผมทำเสร็จแล้วผมทำเสร็จ
ตกบางมากเลยนะเนี่ย
แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปพักก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย
ใจแตกก็ล้มนะ
อืมโอเคครับ
อย่างงั้น
ครับผมโชคดีครับพี่
เอ้ยแถวนี้มีไก่ด้วยแฮะ
เอ้ยเพิ่ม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 
อ่ะฮะว่า
คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะออกเดินทางแล้ว แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเปิ้มอ่ะอยู่ที่นี่ดีกว่า
อ้าว
อยู่
ทำไมอ่ะ
อยู่ช่วยอยู่ช่วยพ่อกับน้องอ่ะอยู่อยู่ที่นี่ดีกว่าอยู่ช่วยพ่อกับน้อง
อ่าโอเคก็ได้
อืมแต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้าที่นี่เรียบร้อยแล้วเองอ่ะอุ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิง ก็คือถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วอ่ะเองตามมาก็ได้นะ
โอเคโอเค
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปนอนพักก่อนนะ
งั้นไว้เจอกันนะ
ไม่เราเราจะไปนอนพักก่อนเราจะไปนอนพักก่อน
โอเคโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนไป
อ๋อนึกว่าจะออกไปเดินทางเลย
เปล่าเราจะไปนอนก่อนแป๊บนึงง่วง
เจอกันเจอกัน
ก็แบบ
เจอกันครับ
โอเคครับผม
อันนี้ต้มไก่ไหม
เอ้ยเหนื่อย
เมื่อกี้ใครได้ยิน
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอืมเฮ้ยทุกคนนอนกันหมดละ อืมไอ้ปื้มก็น่าจะนอนแล้วแหละเฮ้ยงั้นเราต้อง รีบไปดีกว่า เดี๋ยว ถ้าเราบอกไอ้ปื้ม ไอ้ปื้มมันต้องตามไปแน่เลย ชึบ เอ้ย อุ้ยหนาว เฮ้ย
แน่
เฮ้ย
จะไปไหนอะ
เอา
ไปไม่บอกกันเลยนะ
เอาไม่ได้นอนอยู่หรอกเหรอ
ไม่ได้นอนสิ
เอาแล้ว เอาลุกขึ้นมาทำไม
ฉันนึกแค่อยากสูดอากาศมันนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
อ๋อ เออ งั้น อ้าย กะ กะว่าจะไม่บอก กะว่าจะไปแบบเงียบๆ เฮ้ย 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 ยิงอีกแล้ว ยิงอีกแล้ว งั้นก็ตามนี้นะ เองอยู่กับพ่อกับน้องไป ถึงแม้เองจะไม่แน่ใจก็เหอะว่าสองคนนั้นจะเป็นพ่อกับน้องหรือเปล่า แต่ก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะปื้ม
โอเคก็ได้
อืม
ขอให้โชคดีแล้วกัน
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันจะตามไป
โอเคได้ ถ้าจะตามไปเราเดินทางไปทางนู้นนะ
โอเคโอเค
โอเค เจอกันพวก
เจอกันเออ